สวัสดีค่ะ ทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะสำหรับ episode นี้หวานมีนะคะ เรื่องราวของละครรักโรแมนติกคอมเมดี้ค่ะ มีดราม่านิดนึงแล้วก็อิงประวัติศาสตร์ด้วยนะคะเรื่องนี้ก็คือ Royal Rumors ค่ะ เรื่องนี้นำแสดงโดยนะคะพระเอกสุดหล่อก็คือสวี่เจิ้งซี่นั่นเอง ซึ่งผลงานล่าสุดก็เพิ่งลาจอไปจากทาง Tencent Video นะคะ ซึ่งคนไทยดูผ่าน VTV Thailand ค่ะ กับเรื่องชงจื่อนะคะ ลิขิตหวนรักนั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับนางเอกนะคะในเรื่องใหม่ที่จะมา on air นะคะ ข่าวลือก็คือมาวันที่ 15 มีนาคมนี้นะคะ โอ้โห ดีจังเลยค่ะ ขอให้เป็นตามข่าวลือนะคะ พวกเราก็จะได้ดูผ่านแพลตฟอร์ม VTV Thailand อีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่าเจ้าภาพก็คือ Tencent Video ค่ะ ร่วมกับนางเอกที่เป็นสาวสวยมากๆเลยนะคะ ในที่สุดก็ได้มาเป็นนางเอกเต็มตัวในจีน costume โบราณแล้วก็คือคุณเมิ่งจื่ออี้นั่นเองค่ะหน้าหวานสุดๆ สวยมากๆเลยทีเดียวนะคะ เรื่องนี้นั้นก็ถ่ายทำเสร็จมาได้ในระยะเวลายาวนานในระดับหนึ่งแล้วนะคะ เป็นปีแล้วค่ะสำหรับเรื่องนี้สำหรับบทนะคะของนางเอกของเรื่องจะเป็นตัวเดินเรื่องนะคะ นางเอกเนี่ยก็จะชื่อว่าฮวาหลิวลี่หรือว่าหัวหลิวลี่นะ แต่ว่าหวานว่าน่าจะเป็นฮวามากกว่านะคะ เหมือนดอกไม้อะไรอย่างนี้นะคะฮวาหลิวลี่ค่ะนางเอก ส่วนพระเอกนั้นนะคะ คุณชุยเจิงซีรับบทเป็นจื่อหยวนเฉานะคะสำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะ ก็น่าดูมากๆเลยพวกเราเห็นแล้วนะคะ ทั้งการแต่งตัวเป็นจีน costume โบราณ นักแสดงสวยหล่อนะคะ แล้วก็มีแฟนคลับอยู่ในประเทศไทย ทุกคนรู้จักกันหมดแล้วนะคะสำหรับพระเอกนางเอกแล้วก็พระรองก็หล่อมากๆเรื่องนี้นั้นมีนิยายต้นฉบับนะคะ เพราะฉะนั้นท่านที่เคยอ่านนิยายต้นฉบับก็จะรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ดูเรื่องนี้ค่ะ เพราะว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ตัวของพระเอกนะคะ ก็จะหล่อเหลาแล้วก็มีตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ที่สูงมากๆเลยค่ะ แล้วนอกจากนี้แล้วเขายังมีอำนาจแล้วก็มีความสามารถที่จะทำอะไรก็ได้นะคะ ค่อนข้างจะรุนแรงในเรื่องของราชสำนักเช่นเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตามค่ะ จะต้องเป็นผู้ที่มีความเย็นชานะคะ แล้วก็มีความโหดเหี้ยมแต่จิตใจดี คือมีใจเดียวรักเดียวใจเดียวด้วยนะคะ ส่วน character นะคะ บทบาทของฮวาหลิวลี่นั้นที่รับบทโดยคุณเมิ่งจื่ออี้นะคะ ก็จะต้องสวยงามเหมือนดอกไม้แล้วก็เป็นผู้หญิงที่รักความยุติธรรมมากๆเลยนะคะ เธอเนี่ยเก่งในเรื่องของการปลอมแปลงตัวค่ะ ก็คือปลอมตัวเก่งมาก แล้วก็มีบุคลิกลักษณะที่เป็นอิสระแล้วก็ฉลาดเป็นอย่างมากเลยนะคะ ในตอนแรกของเรื่องนะคะ นางเอกของพวกเราก็จะต้องจงใจที่จะมีความเคลื่อนไหวเพื่อทำให้พระเอกของพวกเราเนี่ยรังเกียจนางค่ะ <laughs> นางก็จะทำทุกอย่างให้พระเอกไม่ชอบนางนะคะด้วยความฉลาดของนางเนี่ยแล้วนางก็สามารถรับรู้ได้นะคะถึงความคิดของพระเอกทุกครั้งเลยนะคะดังนั้นเนี่ยพระเอกก็ไม่น้อยหน้าค่ะในเมื่อ ผู้หญิงเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะพยายามทำตัวให้เขาไม่ชอบอย่างเงี้ยเขาก็ชอบที่จะมายั่วยุแล้วก็ถากถางประชดประชันด้วยภาษาที่เรียกได้ว่ากัดกร่อนไปถึงกระดูกกันเลยทีเดียวค่ะเรื่องนี้มันก็เลยกลายเป็นแบบจีน costume โบราณที่เป็นโรแมนติกคอมเมดี้นะคะเพราะว่าเมื่อนางเอกแสดงนะคะ <laughs> การละครขณะนี้พระเอกของพวกเราก็ร่วมเล่นละครกับเธอด้วยค่ะ character ของพระเอกนะคะนอกจากจะเด่นในเรื่องของความเย็นชาแล้วเนี่ยเขายังเด่นในเรื่องที่เขามีความจริงใจเป็นอย่างมากที่อยากจะให้แคว้นเนี่ยแล้วก็ประชาชนได้อยู่เย็นเป็นสุขกันนะคะดังนั้นค่ะปากที่ร้ายๆที่เขาชอบพูดไปกัดกร่อนเจ็บๆแสบๆให้นางเอกฮวาหลิวลี่ของพวกเราเนี่ยก็จะในจริงๆแล้วในคำพูดที่มันแรงๆของเขานะคะเหมือนมันจะหงุดหงิดใช่ไหมแต่จริงแล้วไม่นะเพราะว่าเจตนาของเขาดีมากเลยค่ะเป็นผู้ที่มีเจตนาดีแต่ปากร้ายคมกริบอย่างกับกรรไกรเลยนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะด้วยความใกล้ชิดกันแล้วก็ความที่ต้องมายั่วโมโหนางเอกเราบ่อยๆก็ทำให้เกิดความพ่ายแพ้ใจตนเองขึ้นมาค่ะละทิ้งความเย็นชานะคะเรื่องนี้นะคะจะเป็นแนวที่พระเอกเราเนี่ยหลงรักนางเอกก่อนค่ะส่วนนางเอกของพวกเรานั้นนะคะจะเป็นผู้ที่เหมือนกับไม่มีหัวใจแล้วก็ไม่มีปอดเลยนะคะ <laughs> จะเรียกได้ว่านานนิดนึงนานนิดนึงยิ่งพระเอกเรานะคะพยายามทำตัวใกล้เข้าไปกับนางเอกมากเท่าไหร่นางเอกของพวกเราก็จะพยายามหลบหนีมากยิ่งขึ้นค่ะแบบบรรยากาศคล้ายๆเจ้าสาวที่กลัวฝนประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือพระเอกของพวกเราก็ต้องมีการไล่ล่าขึ้นมาคือต้องตามตื้อตามจีบนะคะ <laughs> น่าดูเป็นอย่างมากค่ะแล้วพระเอกของพวกเรานะคะจะมีจุดไหนที่ไปชนะใจฮวาหลิวลี่นางเอกของพวกเราได้ก็ต้องเป็นในเรื่องของความสนับสนุนแล้วก็เจตนาดีของเขานี่แหละค่ะเขานะคะเห็นถึงความสามารถของนางเอกค่ะก็เลยพยายามที่จะผลักดันนะคะให้นางเอกเนี่ยได้ใช้ความสามารถให้เป็นประโยชน์กับทางบ้านเมืองเนี่ยเยอะๆเลยนะคะนี้นางเอกก็เห็นถึงเจตนาแล้วก็หัวใจที่แบบว่าโอ้โหมีชาติบ้านเมืองขนาดนี้ของพระเอกแล้วก็จริงใจกับนางขนาดนี้นะคะก็เลยทำให้นางก็หันกลับมามองพระเอกของพวกเราในอีกแง่มุมหนึ่งแล้วจากนั้นค่ะความสัมพันธ์ของทั้งสองคนก็จะร้อนแรงขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะคะเรียกได้ว่าก็เป็นคู่ที่แบบเหมาะสมกันมากแบบสวรรค์สรรสร้างมาเลยทีเดียวค่ะแล้วหลังจากที่ความรักของพวกเขาแบบสุกงอมแล้วนะคะนางเอกของพวกเราก็ยังช่วยพระเอกในการค้นหาผู้ทรยศในราชวงศ์ด้วยก็มีความลึกลับเข้าไปอีกนะคะมีการ สืบค้นคดีแล้วก็แก้ไขคดีเก่าที่มันจริงๆแล้วถูกปิดผนึกไปตั้งเป็นเวลาหลายปีแล้วนะคะแต่อย่างไรก็ตามพอ ต่อมานะคะมันดันมาเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของศัตรูต่างแคว้นค่ะที่ต้องการจะมา แยกนะคะแยกแคว้นนี้ออกไปอีกนะคะเป็นแบบหลายๆส่วนค่ะซึ่งตัวคนร้ายนะคะก็ยังอยู่ในวังค่ะเอาหวานใบให้นิดหนึ่งนะคะเพราะว่าตัวคนร้ายนั้นมียศเป็นถึงองค์หญิงกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็อยู่ในพระราชวังนั่นแหละค่ะดังนั้นนะคะก็เป็นคดีที่ค่อนข้างจะสืบยากนิดหนึ่งแต่ว่าด้วยความฉลาดแล้วก็การร่วมมือกันก็ทำให้สามารถที่จะคลี่คลายคดีที่มันลึกลับนี้ไปได้นะคะคือเกี่ยวข้องกับองค์หญิงที่อยู่ในวังแล้วก็เกี่ยวข้องกับการแย่งชิงอำนาจของฐานอำนาจในวังค่ะแน่นอนว่าก็ต้องเป็นตำแหน่งรัชทายาทนั่นแหละนะคะก็มีการต่อสู้กันเพื่อให้ได้จุดนี้แล้วก็มีการ เข้ามานัวๆกันนะคะกับคดีนี้มีพวกนางสนมด้วยเพราะว่าเหล่าลูกของสนมนะคะก็มีหลายๆสนมเลยที่ต้องการที่จะผลักดันนะคะให้ลูกชายของตัวเองเนี่ยได้ขึ้นมาเป็นรัชทายาทค่ะในระหว่างที่พระเอกกับนางเอกของพวกเรานะคะก็ดำเนินการสืบเรื่องนี้กันอยู่นั้นก็มีกลุ่มเพื่อนเข้ามาแท็กทีมด้วยนะคะบทเด่นๆก็ไม่ว่าจะเป็นตู้ฉุยอิงนะคะซึ่งรับบทโดยคุณเจียงซานค่ะและบทของตัวละครนะคะเทียนเจียหมิ่นก็นำแสดงโดยคุณซูเหมิงอินนั่นเองค่ะก็ถือได้ว่านะคะเป็นทีมที่สมบูรณ์แบบมีประมาณ4คน5คนนะคะคนที่5นะคะก็จะเป็นหญิงสาวที่สูงศักดิ์ชื่อว่าตัวละครหัวลีลีนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะตัวละครตัวนี้หลงรักพระเอกเป็นอย่างมากนะคะแต่ว่าในสุดท้ายแล้วเมื่อพระเอกไม่รักเนี่ยนางก็คือไม่ได้กลายเป็นฝ่ายตรงข้ามกับพระเอกนางก็กลายเป็นเพื่อนนะคะเพื่อนกับนางเอกไปค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะพระเอกนะคะพอพูดถึงเรื่องราวในแคว้นในบ้านเมืองแล้วเนี่ยเขาก็มักจะใช้ความแข็งแกร่งแล้วก็ความจริงใจของเขาค่ะเพื่อแลกมาให้ได้กับการแบบมีคนยอมรับเขาแล้วก็ให้ความไว้วางใจนะคะโดยเฉพาะเขาเนี่ยเป็นลูกชายที่พ่อเขาเนี่ยให้ความไว้วางใจมากเลยค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะในช่วงแรกมันไม่ใช่ไงในช่วงแรกพ่อก็จะมองอยู่นะคะในช่วงต้นเรื่องแต่ว่าเขาก็พยายามพิสูจน์ตัวเองจนกระทั่งพ่อของเขานะคะไว้วางใจสุดๆเลยค่ะแล้วพระเอกของพวกเรานะคะก็จะเป็นผู้มีบทบาทอันสำคัญที่จะหยุดการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกับตำแหน่งรัชทายาทในพระราชวังเพื่อที่จะประกาศให้กับไอ้เพื่อนบ้านที่มันจะมาลุกลานเนี่ยบอกว่าไม่จริงเลยนะในราชสำนักเนี่ยมีแต่ความสงบราบเรียบแล้วก็พร้อมที่จะสู้ศึกต่างชาตินะคะไม่ได้มีอะไรที่เป็นเรื่องขัดแย้งกันภายในเลยค่ะสรุปนะคะพล็อตเรื่องกันก่อนพล็อตเรื่องเรื่องนี้นะคะถือได้ว่าในนิยายต้นฉบับก็สนุกมากๆเลยค่ะคือพระเอกจะเริ่มต้นด้วยความเย็นชานะคะแล้วก็ความปากกรรไกรค่ะก็คือโอ้โห บาดนะคะบาดพูดนี่พูดมีความแหลมคมมากเลยค่ะเสียบจึ๊ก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 ไปที่หัวใจของคนที่ฟังนะคะแต่อย่างไรก็ตามพอเขาเริ่มมีความรักแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปเพราะว่า ทุกอย่างที่เขาพูดนะคะจริงๆแล้วถึงแม้ตอนที่เขาพูดน่ะเขาจะพูดแรงๆแต่ว่าเจตนาเขาดีๆค่ะเพียงแต่ว่าคนมักจะ ดูที่ความแรงของคำพูดมากกว่าที่จะไปพิจารณา เจตนานะคะที่ทำไมคนคนนี้พูดออกมาแบบนี้นะคะส่วนผู้หญิงนั้นตอนแรกเขาก็ไม่สนใจเลยค่ะเขาแบบอยู่เดี่ยวๆได้นะคะแต่ด้วยตำแหน่งของเขาที่มีตำแหน่งใหญ่โตนะคะก็ไม่สามารถที่จะทำให้เขาหลีกหนีเรื่องของผู้หญิงได้ค่ะก็จนกระทั่งนะคะได้มาพบกับฮวาหลิวลี่นางเอกของพวกเราซึ่งก็เป็นพวกที่แบบว่าเอ้ยคือครอบครัวก็อยากจะให้มาแต่งงานกันนะเอาง่ายๆนะคะแต่ว่านางเอกไม่ชอบไงไม่อยากแต่งค่ะเพราะฉะนั้นก็ทำทุกอย่างเพื่อให้พระเอกไม่ชอบนะคะ <laughs> แต่พระเอกของพวกเรานะคะก็เกิดชอบนางเอกขึ้นมาแล้วก็ไล่ตามจีบไปเรื่อยๆค่ะจากนั้นพอทั้งคู่รักกันแล้วนะคะก็ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคดีที่มันลึกล้ำมากขึ้นไปอีกนะคะในเรื่องของการแย่งชิงราชบัลลังก์กันแล้วก็พระเอกของพวกเราก็จะเป็นตัวที่มีด้วยนะคะมี เรียกได้ว่าไงดีล่ะก็มีคนแบบเสนอให้เขาเป็นถึงรัชทายาทด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าณจุดนี้ก็เป็นจุดสำคัญนะคะเดี๋ยวหวานรอให้เพื่อนๆได้ไปดูผ่านหน้าจอกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะคะแล้วจากนั้นนะคะด้วยความที่ทุกอย่างมันก็จะลงเอยดีค่ะเรื่องนี้จบดี happy มากๆนะคะแล้วก็แคว้นก็แข็งแรงแน่นแฟ้นมากๆเลยค่ะพระเอกนางเอกเป็นจอมแผนการทั้งคู่แล้วก็ฉลาดทั้งคู่เลยนะคะเอาล่ะค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะของซีรีส์ที่มีข่าวลือหนาหูว่าอีก2วันนะคะพวกเราจะได้ดูกันแล้วคือวันที่15มีนาคมปี2023นี่แหละค่ะมีท่านใดนะคะรอชมเรื่องนี้อยู่บ้างเอ่ยนะคะหวานยกมือ1คนค่ะอยากดูนะคะผลงานดีๆของคุณสวี่เจิ้งซี่แล้วก็คุณเมิ่งจื่ออี้ค่ะขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขมากๆเดี๋ยวกลับมาพบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปสวัสดีค่ะ